สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถยนต์1คันนะครับ เป็น Honda HR-V นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะฮะก็ สำหรับท่านใดที่หารถครอบครัวนะครับ ประมาณ 5 ที่นั่ง 6 ที่นั่งไม่เกินนี้นะครับ แนะนำเลยครับ Honda HR-V ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2015 นะครับ เป็นตัว 1.8 EL ตัวท็อปสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมรอบๆรถก่อนนะครับ HR-V เนี่ยต้องบอกว่าการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้าง modern เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับคอนโซลภายในค่อนข้างกว้างนะครับซ่อนไปด้วยฟังก์ชันที่แบบเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ CRUISE CONTROL แล้วก็มีตัวปุ่ม Eco มีตัวประหยัดน้ำมันนะครับระบบแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆชมรอบๆรถเลยนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆแบบเจาะลึกเลยนะครับห้องโดยสารของ Honda HR-V เนี่ยก็คือค่อนข้างกว้างนะครับที่สำคัญตัวนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลลิตร แล้วก็ภายในจะมี sunroof moonroof ก็คือเราสามารถเปิดปิดอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็ได้นะครับพาชมด้านท้ายต่อตัวนี้ก็คือด้านหลังเนี่ยที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็คือค่อนข้างกว้างนะครับ ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่เครื่องมืออะไรพวกนี้นะครับ เบาะสามารถปรับพับได้ทั้งสองข้างเลยนะครับก็คือ HR-V เนี่ยต้องบอกว่า เบาะด้านซ้ายเบาะด้านขวาก็คือสามารถปรับพับเรียบตัวนี้เวลาเราปรับพับเรียบปุ๊บเราสามารถวางของไม่ว่าจะเป็น เราจะเดินทางไปไหนไกลๆสามารถเอาฟูกเนี่ยมาปูนอนได้เลยนะครับทำเป็นแคมป์ได้เลยเพื่อนๆลองชมดูนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ดูรถไม่เป็นนะครับสามารถซื้อรถกับทางร้านเราได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมนะครับว่ารถยนต์เนี่ยสวยไม่สวยเนี่ยนะฮะ body หลักของรถก็คือตัวนี้เขาเรียกเม็ดอาร์คนะครับเพื่อนๆโดยทั่วไปของรถเนี่ยสี่ประตูด้านข้างทั้งหมดเลยเปิดมาอันนี้เขาเรียกกระดูกงูนะครับเราดึงตัวนี้ออกมาเนี่ยเราจะเห็นเม็ดอาร์คเนี่ย ห่างกันประมาณ 1-2 นิ้วไม่เกินนี้นะครับทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับจะมีเหมือนกันทั้งหมดนะครับประตูทั้ง4บานก็คือซ้ายขวามีหมดนะครับนี่นะครับอันนี้ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่าคือรถทางร้านเนี่ยเราคัดสภาพมานะครับเป็นรถเกรด A นะครับ เนี่ยฮะเพื่อนๆจะเห็นรอยบุ๋มเนี่ยฮะเล็กๆๆๆๆตามเนี้ยนะครับ จะมีทุกๆประตูเหมือนกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปหรือรถญี่ปุ่นหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับให้เพื่อนๆลองดูแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ดูรถไม่เป็นแล้วอยากซื้อรถต้องทำยังไงก็คือเข้ามาหาที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านเรา CheerAuto เปิด ทุกวันนะครับ เปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง1ทุ่มนะครับ ลูกค้าท่านใดที่จะนัดเข้ามาก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะติดต่อช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook Fanpage หรือจะโทรเข้ามาจะ walk in เข้ามาได้ทั้งนั้นเลยนะครับ จะพาเพื่อนๆชมในห้องเครื่องนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้รถยนต์เนี่ยสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ดูรถไม่เป็นเบื้องต้นนะครับ ผมจะสอนให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่ารถเนี่ยเราจะดูจากนะครับ อันดับแรกเลยซุ้มโช้คนะครับ อันนี้เขาเรียกซุ้มโช้คมันจะมีซุ้มด้านซ้ายกับซุ้มด้านขวานะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยเราจะดูก่อนว่าหัวน็อตเนี่ยมันมีการขยับไหมอันนี้ก็คือหัวน็อตเดิมเลยนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คที่ซุ้มโช้คเนี่ยฮะพวกนี้ก็คือจะมีเม็ดอาร์คอยู่ไล่ๆกันเหมือนตรงด้านประตูที่ผม ให้เพื่อนดูตั้งแต่แรกๆนะครับ แล้วก็ใต้ฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์พวกนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับ เพื่อนๆก็คือสติกเกอร์พวกนี้ มันจะเป็นการบ่งบอกว่ารถคันนี้คือสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงาน ตัวนี้จะมีมอกนะครับ สติกเกอร์พวกนี้ไม่สามารถหาซื้อที่ไหนได้นะครับ ติดมาจากรถป้ายแดงเท่านั้นนะครับ บาร์โค้ดก็ยังอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ องค์ประกอบโดยรวมก็คือเพื่อนๆดูจากตรงนี้ได้ 1 ฝากระโปรง 2 เครื่องยนต์อะไรพวกนี้ 3 จากการการันตีของร้านนั้นๆนะครับ แต่ของเราเนี่ยเราการันตีรถยนต์ไม่มีชนหนัก ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดคันไหนโอนไม่ได้เราคืนเงินเต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์นะครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้ผมฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้รถสวยราคาไม่แพง แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดเพื่อนๆท่านใดที่ดูรถไม่เป็นนะครับ เรายินดีและบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอนการดูรถยนต์นะครับ ซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะครับ เรามีบริการส่งรถถึงบ้านด้วย ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะครับ เพียงท่านฮัลโหลมานะครับ เรายินดีบริการทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ เพื่อนๆโชคดีสวัสดีครับ